สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ CBR สามร้อยอาร์ นะครับผมคันนี้วิ่งแค่เจ็ดร้อยโลเท่านั้นนะฮะรถใหม่มากใส่กิฟยันโอ้โหดูดิฮะดิสเบรกยังกับป้ายแดงนะครับผมใหม่กริบเลยนะฮะ อ่าทำไมคันนี้ถึงเป็นเช่นนั้นคันนี้เนี่ยเป็นรถชื่อผมมาก่อนด้วยนะเอออันนี้พูดจริงนะครับไปบอกว่าอย่างนี้ครับผมซื้อต่อมาจากข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับไม่มีเวลาใช้เลยนะฮะอ่าใครใครไปหาคลิปเก่าดูได้นะครับท่านไม่มีเวลาใช้เลยนะครับขายผมมาตอนสองหรือสามร้อยโลนะฮะเพียงแต่ว่ามีความกังวลก็เลยขอโอนเป็นชื่อผมเลยนะครับอ่าเขาก็ไปโอนให้เสร็จสรรพเป็นชื่อผมเรียบร้อย อ่าทีนี้คนล่าสุดที่ซื้อไปไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับผมอาจารย์หว่องนั่นเองนะฮะอาจารย์หว่องสอนฟิสิกส์นะครับผมที่รีวิวนะครับผมอ่ารีวิว อาวุธปูนนะครับผมนี่พูดได้ไหม <laughs> เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงที่สุดแล้วนะครับโอเคนะครับผมก็อ่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับผมอาจารย์ก็หลงไหลใน ซี บี อาร์ สีดำนะครับท่านซื้อตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คันนี้ก็อุดหนุนกันนี่เพียงแต่ว่าทีเนี้ยรถที่บ้านเนี่ยสี่คันแล้วนะครับก็เลยไปได้หกห้าศูนย์มาอีกคันหนึ่งนะครับไปดูหกห้าศูนย์มาอีกคันหนึ่งก็เลยจำเป็นต้องปล่อยเจ้าสามร้อยเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอาไว้ขี่ในเมืองอ่าตัวหกห้าศูนย์ไว้ขี่ออกเที่ยวไกลๆอะไรแบบนี้นะฮะอ่าอาจารย์ท่านก็เลยขออนุญาตปล่อยตัวสามร้อยมาซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าสภาพหนึ่งในพันจริงๆนะครับยางเยิงนี่ดอกเต็มเลยนะฮะดิสเบรกอะไรอ่าโซ่สเตอร์เอยอะไรพวกนี้คุณดูดิ เดิมโรงงานน่ะ สมัยนี้ยังหาได้ที่ไหนนะครับ ยากแล้วนะครับ สภาพกริปมากๆ นี่ฮะปี๊บเป็นโลหะด้วยนะครับ พร้อมออกทริปเลยของ Triple S King นะครับผม ท่อเดิมทุกอย่างเน้นเดิมๆนะครับ ดิสเบรกสวยใสเนี่ยฮะ สันดิสเบรกยังขาวอยู่เลยคุณผู้ชมดูดิ ใหม่มากครับคันนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หักไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หักจากอะไรหักจากริ้วรอยตามอายุตามการการตามการใช้งานนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะพวก mark เดิมอะไรพวกนี้ยังอยู่เลย แล้วเป็นตัวแคร้งทองแล้วด้วยนะเล่าตรงนี้นิดนึงนะครับแคร้งทองแคร้งดำต่างกันยังไง บางคนสงสัยเฮ้ยมันต่างกันยังไงนะครับราคามันต่างกันเยอะเนาะตัวแคร้งทองเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องข้อเหวี่ยงนะครับผมจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมันซึมนะฮะเขาแก้มาจากโรงงาน Honda เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อตัวแคร้งดำจะเห็นว่ามันไม่มีราคาเลยนะครับผมเพราะว่าข้อเหวี่ยงเปลี่ยนที หกเจ็ดพัน นะคุณผู้ชมนะ ผมไม่แน่ใจว่ารวมค่าแรงแล้วหรือยังนะราคานี้นะ แล้วก็เป็นกันบ่อยเป็นกันทุกคันด้วยนะครับ ในตัวแคร้งทองจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้ว อันนี้ข้อแรกนะครับผมนะอ่ะแล้วตัวนี้เป็นลายกราฟิกสีดำด้านตัดแดงนะครับ เป็นกราฟิกสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยคือเรียกได้ว่าทั้งได้ความสดความใหม่กิโลน้อยมีประวัติที่ชัดเจนนะครับมอกตรงแผงคอนี่ก็ยังอยู่เลยนะครับ แผงคอไม่มีคดงอดุ้งตอกใดๆทั้งสิ้นสวยกริบนางฟ้าครับ กุญแจก็มีอ่านี่นะฮะหนึ่งดอกนะครับผมกับกุญแจกล่องอีกหนึ่งดอกนะฮะเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมรถบ้านแท้ๆเจ็ดร้อยแปดสิบหกกิโลนะครับผมตัวอ่าปั๊มเบรกนะครับผมไม่มีรอยคราบอ่าน้ำยาเบรกที่ล้นออกมาแล้วก็กัดสีพวกนี้เลยไม่มีเลยนะครับ แล้วก็อ่าตัวคอพีนนะครับผมตรงโซนนี้นะฮะสะอาดตาเลยเห็นไหมครับ clean clean สภาพน้องๆป้ายแดงครับตำหนิมีตรงไหนมีอยู่สองจุดเท่าที่ผมเห็นนะ ตรงนี้นิดนึงนะครับผมน่าจะเป็นลายแบบกระเป๋าหรือว่าของที่วางนะครับผมนะแล้วมันเกินจากตรงที่เป็นกันรอยมานิดนึงนะครับกับอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้สะกิดโดนนิดนึงตอนที่เอาไปขี่นะครับผมขี่เที่ยวนะฮะแล้วก็กระเป๋าเนี่ยไปโดนนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นสวยเลยนะครับผมคันนี้นะไม่มีล้มแปะไม่มีชนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ สะอาดมากๆอ่ะ clean clean แห้งๆเนี่ยพวกแบบโอ้โห กระจกเนี่ยแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็พวกไฟล้องไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้คือเดิมหมดหารถที่เดิมแบบนี้ได้ยากแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วกดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
ตัวนี้มีข้อดีอะไรนะครับผมถึง ผมถึงบอกว่าตัวนี้น่าใช้รู้ไหมฮะเดี๋ยวราคาเนี่ยมันใกล้เคียงกับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะเออหนึ่งนะครับผมมันเป็น ซี บี อาร์ ครับแน่นอนครับบล็อกเครื่องนี้ทนเหนียวมากๆมีคนใช้กันแบบ ห้าหก แสนโลเลยนะฮะอ่าตัวเก่าเนี่ยเขาใช้กันเป็นล้านโลเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกเครื่องเขาเหนียวครับอ่า ตัวที่สองข้อที่สองมี เอ บี เอส มาทั้งล้อหน้าและล้อหลังครบๆเลยนะครับผมนี่อันนี้ความปลอดภัยก็เป็นเลิศข้อที่สามหน้ามันเหมือนตัวพันในสมัยนั้นตัวกระต่าย ซี บี อาร์ พันนะฮะตัวกระต่ายนะเหมือนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขี่แล้วดูภูมิฐานขี่แล้วดูสวยแต่ service ถูกครับคุณผู้ชมนะประหยัดน้ำมันด้วยนะตัวนี้เป็นหัวฉีดสองร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าซีซีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่าประมาณนี้ซึ่งอัตราบริโภคของเขาเนี่ยจะได้ประมาณสามสิบกว่าโลลิตรเกือบสี่สิบโลลิตรเลยนะนี่คือพิกัดสามร้อยซีซีที่ประหยัดน้ำมันมากๆแล้วค่า service เนี่ยเข้าศูนย์ Honda รถเล็กได้ด้วยเพราะฉะนั้นค่าถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยร้อยสองร้อยเท่านั้นเองคุณผู้ชมแล้ว service ถูกนะครับผม service ถูกมากได้พละกำลังได้ความปลอดภัยแต่ service ถูกเพราะฉะนั้นอยู่ในตลาดได้นานและค่าย Honda ครับคุณเดินไปที่ไหนก็มีศูนย์ของค่ายเขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นี่โอ้โหอะไหล่เพียบตัวนี้สิ่งที่เรา service ไปให้นะครับก็จะมีเรื่องของซีลโช้คหน้านะครับผมมันแก่ตามอายุก็คือแห้งนะครับก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเลยนะครับซีลโช้คหน้านะฮะอ่ะแล้วก็ตรวจเช็คแบตเตอรี่ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับถ่ายของเหลวให้พร้อมเลยไม่ว่าจะวิ่งแค่เจ็ดร้อยโลก็ตามแล้วก็ถ่ายให้นะอ่ะเป็นว่าใช้ได้เลยนะครับมาดูในโซนของถังกันนิดนึงนะครับผมถังก็นี่ฮะ เปิดขึ้นมานะครับผมอ่าไม่ฝืดไม่เคืองนะครับผมใช้งานได้นะอ่ะสภาพโดยรวมถือว่ายังสวยนะครับผมโอ้โอเคมาดูปี๊บหลังกันนิดนึงนะครับตัวปี๊บหลังเนี่ยนะฮะก็จะเป็นปี๊บโลหะนะครับใครไม่ชอบถอดออกได้เลยนะครับข้างในบุของใส่ของได้นะครับผมอันนี้เกะน่าจะใส่สลับมานิดนึงนะครับต้องกลับหัวนิดนึงนะฮะมันจะเป็นเกะสอดของเข้าไปแบบนี้ได้แล้วก็ข้างด้านใต้เนี่ยนะครับก็จะบุนุ่มแบบนี้มาใส่มือถือใส่แท็บเล็ตใส่อุปกรณ์อะไรพวกนี้มันกันกระแทกได้ดีประมาณหนึ่งเลยอันนี้ผมใส่เอกสารไปให้เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับแล้วก็สามารถล็อกได้แบบนี้ครับนี่เกี่ยวแล้วก็กดปึ้งเรียบร้อยแข็งแรงแล้วเห็นไหมฮะไม่หลุดแล้วแล้วก็มีซีลด้วยนะกันน้ำไร่ระดับหนึ่งด้วย
ติดแถบสติกเกอร์สมมุติออกทริปเนี่ยแสงสาดมาโดนปุ๊บเขาจะเห็นว่ามีรถอยู่ตรงนี้นะครับผมปลอดภัยหายห่วงท่อเดิมๆไม่มีผ่าไม่มีกวนใจใครทั้งสิ้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างจากถ้อยเสียให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆนะมาสตาร์ทรถกันปึ๊บ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยเดี๋ยวผมจิ้มใหม่ให้ดูผมใช้คำว่าจิ้มเลยนะไม่บิดคันเร่งช่วยนะครับ นี่ฮะจิ้มปล่อยติดเลยนะครับแบตเตอรี่อะไรดูมาให้หมดเสื่อมเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับผมสบายใจหายห่วงกันได้แน่นอนนะเดี๋ยวมาดูควันขาวกันมีไหม นี่ครับผมอ่า บิดมา บิดมานะครับผมไม่มีสะดุดเลยเห็นไหมครับระบบพวกปั๊มติ๊กหัวฉีดตัวเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมล้างหัวฉีดมาให้เรียบร้อยสำหรับรถที่จอดนานนะครับนี่ไฟหน้าติดนะครับผมไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับเลี้ยวซ้ายติดนะครับเลี้ยวขวาติดครบนะครับผมโอ้โหสภาพชุดสีคือสวยโดนใจมากๆนะครับอ่ะมาดูด้านหลังนะฮะ เลี้ยวซ้ายติดนะครับผมเลี้ยวขวา ติดนะครับผมไฟท้ายติดไฟเบรกครบนะครับแต่มันยาวนิดนึงมันเอื้อมสุดลำบากนะอ่ะบนหน้าจอนี้นะครับผมนี่ติดครบ feeling แน่นๆเลยครับแน่นๆเลยครับผมนี่กดปุ๊บปุ๊บ trigger ก็มาตึ๊กตึ๊กตึ๊กกดอย่างนี้ก็ได้ ตัวหนังสือไม่มีลอกนะครับผมสวยมากใหม่มาก น้ำมันเบรกใสๆน้ำมันเครื่องใสๆเราถ่ายให้เรียบร้อย เอ บี เอส ดับไฟต่อสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมไป test มาให้เรียบร้อยแล้วนะแผงคอฝั่งนี้สีอโนไดซ์เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับนี่เขี้ยวไม่มีขักงอตอกดุ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเขี้ยวร็อกสวยๆเลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักกดสวิตช์ off run ดับเครื่องได้เลยนะครับคันนี้สวยมากจริงๆผมบอกเลยว่ายังไงคะแนนก็ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวกด้วยนะครับคะแนนรถคันนี้สูงมากๆเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะฮะเราจะเห็นได้ว่าทั่วไปถ้าแคร้งทองสภาพสวยหน่อยเนี่ยเราจะเห็นกันประมาณห้าปลายนะครับ ห้าหมื่น กว่าห้าปลายนะครับตัวนี้ขายไม่แพงนะเอาจริงๆอาจจะมองว่าอาจจะแพงกว่าคนอื่นนิดนึงแต่คุณอย่าลืมว่ารถมันเจ็ดร้อยโลเท่านั้นแล้วรถมือหนึ่งคันนี้แสนกว่านะครับแสนห้าแสนหกถ้าผมจำไม่ผิดเลขไม่คลาดเคลื่อนนะประมาณนี้มีแสนกลางๆนะครับโดยประมาณนะแต่คันนี้ผมเปิดราคาแค่เพียง หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทราคานี้ผมส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยไม่มีให้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะทั่วประเทศส่งให้ฟรีนะครับอ่าทำลายกำแพงการอ่าเรียกว่าเรียกว่าการจัดส่งไปเลยนะครับผมกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายส่งฟรีทั้งนั้นนะครับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นไม่พอนะคุณผู้ชมนะราคานี้ถ่ายของเหลวให้ฟรี service ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็บริการที่สองตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ถ่ายของเหลวให้บริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง WOLFPER Bike เองหนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ หกห
มื่นสองพันเก้าร้อย บาท ลองคิดดูนะครับ ถ้ารถธรรมดาเดิมๆทั่วไปนะฮะสวยหน่อย ห้าหมื่น ปลายนะครับผมแต่คุณขยับขึ้นนิดเดียวนะฮะ ไม่กี่พันบาทคุณได้รถเจ็ดร้อยโลนะครับแล้วบอกเลยว่าประวัติดีนะฮะสภาพสวยเอาไปขี่เนี่ยไม่อายใครแน่นอนสภาพแบบนี้นะครับไปขี่ที่ไหนก็ดูเท่ดูทะมัดทะแมงดูเรียกว่าภูมิฐานขึ้นนะครับผมนะเราไม่ใช่รถแบบว่าแต่งซิ่งหรืออะไรอันนี้เน้น touring แบบผู้ใหญ่นะครับผมใช้งานได้ดีประหยัดน้ำมันอะไหล่เพียบและมี เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะไม่ได้มีแค่ล้อหน้าล้อเดียวนะมีทั้งล้อหน้าและล้อหลังครบๆแบบนี้นะครับแล้วเป็น sport touring นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ปวดหลังครับนี่ฮะมันจะยกแฮนด์ขึ้นมาอีกหน่อยนึงท่านั่งมันจะสบายขึ้นด้วยนะครับอะไหล่เยอะกำลังแรงบิดเหลือปลอดภัยมี เอ บี เอส เข้าศูนย์รถเล็กได้จบแล้วนะครับในราคานี้คุณผู้ชมซื้อเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามือหนึ่งคุณลองดูตัวนี้อาจจะอยากได้รถที่ภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะครับจองก่อนได้ก่อนเลยนะฮะราคานี้ราคาเดียวโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ช้าอดแน่นอนนะผมบอกได้เลยว่ามันมีตลาดของเขาอยู่มันมีคนที่รักในสปอร์ตอยู่ใครที่จะเล่นเอาง่ายๆใครจะเล่น อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม อาจจะมีลังเลกับคันนี้เพราะตัวนี้มันได้สามร้อยเลยแล้วมันเป็นค่าย Honda ด้วยคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณไปไหนต่างจังหวัดแล้วเกิดมีอะไรขึ้นมาคุณเข้าศูนย์ต่างจังหวัดได้ด้วยเห็นไหมคือศูนย์ต่างจังหวัดมันเยอะมันมีทุกจังหวัดเลยนะครับผมเอาพูดง่ายๆว่าที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยศูนย์บริการจำนวนเนี่ยห่างกันเยอะพอควรนะครับผมอ่าผมพูดแค่นี้นะฮะสมมุติคุณออกทริปแล้วคุณจะต้องไปเจออะไรบางอย่างนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะฮะอ่าคุณสามารถเข้าศูนย์ Honda รถเล็กได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเข้า Big Wing ด้วยนะตัวนี้นะครับนะคุ้มไหมล่ะฮะประหยัดน้ำมัน อี ยี่สิบ เติมได้ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า โซฮอล์เติมได้ เอ บี เอส มีทั้งหน้าทั้งหลังกำลังแรงบิดเหลือเร่งแซงรถใหญ่สบายปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่ะใครที่จะหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับใครที่ดู อาร์ สิบห้า หรือ Wave หรืออะไรพวกนี้ไว้นะครับราคามันใกล้เคียงกันนะโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนใครอยากจะขายรถอยากจะ turn นะครับโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า หรือ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า มาได้เลยนะครับผมทักไลน์มาได้เลยส่งรูปรอบคันมาได้เลยอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike ครับรับรองคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนเราให้ให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะครับผมสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมซื้อรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับ WOLFPER Bike ได้แบบสบายใจเพราะเรามีรับประกันหลังการขายที่ใช้งานได้จริงนะครับผมมีเอกสารไปให้เซ็นหนึ่งที่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายนะครับสบายใจหายห่วงทุกกระบวนค่าทุกกระบวนการกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเควันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับ CBR สามร้อย เจ็ดร้อย โลนะครับผมสวัสดีครับ